สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วครับ RKT Channel ครับผมวันนี้อยู่ที่ตลาดอำเภอเขื่องในครับมาซื้อวัตถุดิบทำราดหน้าหมูหมูหมักนะครับไปให้เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลสนามบ้านยางน้อยอำเภอเขื่องในมาเจอกันครับ มาแล้วนี่ไงครับปรุงนะครับแยกเป็นซองๆไปพริกน้ำตาลส้มพริกไทยนี่จะเป็นเส้นเส้นใหญ่นะครับ นี่ เส้นใหญ่ ทั้งหมดยี่สิบโล น้ำมันเอาไปผัด คะน้านะครับไข่ไก่ใส่ หมู สไลด์เรียบร้อยแล้ว เป็นสันสันในสันนอกนะครับสองกิโล เครื่องปรุงต่างๆนะครับโอเคไปกันเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนนี่วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ วันนี้เป็นวันเกิดที่เอแคร์เขานะครับเราก็เลยจะทำก๋วยเตี๋ยวราดหน้าวัดแล้วก็ที่เหลือก็จะ แบ่งไปทำที่โรงพยาบาลสนามเลยนะครับที่บ้านยางน้อยนะครับ
ไปไป ครับตอนนี้เราก็ถึงโรงพยาบาลสนามแล้วอยู่ในสถาบันราชภัฏอุบลราชธานีบ้านยางน้อยครับนี่เดี๋ยวเราจะอ๋อนี่ไงเขามีที่บริจาคเลยแม่โรงพยาบาลสนามจ้าใครจะรับล่ะมันเดินขึ้นไปข้างในสิตรงเนี้ยตรงนี้จุดรับผู้ป่วย
ไม่ได้ต้องปิดหรอ
นะหนูถือไปเกิดที่แคร์ตรงไหนบุคลากรเยอะไหมพี่
ยังน้อยอยู่ครับยังไม่มีมาเพิ่ม
นะครับหมอพวกพยาบาลก็ได้
อืม ให้เจ้าหน้าที่
ก็ยังจะโผล่ออกมานะลุงเนาะไปเอาเบาะมาไว้ข้างหลังรถโรงพยาบาลก็วิ่งเข้าตลอดเลยนะคะครับหนึ่งรอยนี้ก่อนราดหน้าครับ
เชิญทางโต๊ะนี้ค่ะโต๊ะนี้ของคนไข้ให้คนไข้หรือให้เจ้าหน้าที่
ให้เจ้าหน้าที่
จากไหน ค่ะ
จากไหนครับ
อยู่บ้านโนนใหญ่ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับผม มาให้กำลังใจเลยครับ ไว้ไหนดีฮะ
ขอบคุณมากครับขอให้
แก๊กกล่องสัก
เจริญรุ่งเรืองนะครับ
ครับ
ไม่
นอนใหญ่ต้องเลยข้างในไปบอก
ไม่ค่ะ อยู่ตรงท่าบ้านยางน้อยอะค่ะแม่หนู
แม่อาหารด้วย
ตรง
ก็ทำงานอยู่ในศูนย์ศิลปาชีพนี่แหละ
อ่ะให้เพิ่นวางก่อนให้เพิ่นวางก่อนรับของเพิ่น
เอ๊ะ
เออ
พอดีวันเกิดลูกสาวด้วยค่ะก็เลยพากันทำราดหน้าไปวัดแล้วก็
โอ้ ตัวนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อันนี้
อ๋อ
อ่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะครับเจริญรุ่งเรืองนะ
คุณ ครับ
แม่ถ่ายรูป
เรียนหนังสือ
ไปถ่ายรูปกับคุณหมอแล้ว
อ่ะมายืนถ่ายรูปกันนะ มา
เป็นราดหน้า
ให้แม่ไปถ่ายไหม
ยืนกับคุณหมอละ
ใช่ค่ะเป็นราดหน้า
แม่ไปเข้ากับลูกสิ
คุณแม่มาด้วยมายืนกับลูกนะ
โอเคครับ โอเคครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณมากครับ
เอาอีกนะเอาอีกหน่อย
<laughs>
ให้เจ้าของวันเกิด love love
ให้กำลังใจกันครับโอเค เลิฟเลิฟขอบคุณครับ
อ่าชื่ออะไรเนาะคน
ป๊อกป๊อก
ราดหน้ากี่กล่องคะ
แปดสิบสี่กล่อง
สวัสดีครับ
ใช่ไหมแบบว่าแปดสิบสี่ไหมแปดสิบสี่หรือแปดสิบหก
ราดหน้า
เดี๋ยวนะ
อ๋อป้าป้า
กี่ถุงเนี่ย
คนซับ
หนึ่งสองสาม
น้ำบาดาลหรือเปล่า
ห้าหกเจ็ด หก หกหกสิบเก้าครับ
หกสิบ
ถ้าถ้าจะทำมาบริจาคต้องติดต่อตรงไหนคะพอดีเพื่อนๆที่ธนาคารเขาก็แบบอยากทำพวกเบรกมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หกสิบ อ๋อ เบอร์เบอร์ไอห้อง nurse station อีหยังฮะ
เอ่อเดี๋ยวโทรโทรมานี่ก็ได้
ค่ะ
ครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แต่ป้า save เบอร์พี่เขาไว้หน่อย
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหก
สี่เจ็ดเก้าศูนย์
สี่เจ็ดเก้าศูนย์
ก็จะอยากทราบผู้ป่วยด้วยนะค่ะเพื่อจะได้เห็นมาเพื่อ
ค่ะ ค่ะจะได้มีผู้ป่วย
ว่าเท่าใดจริงๆนะคะ
วันนี้ผู้ป่วยประมาณเกือบสี่สามร้อยหกสามร้อยหกสิบ
สามร้อย
ค่ะ
เบอร์ผมครับผมลองโทรดู
ค่ะ
กับเผื่อกด
ค่ะ
นามสกุล
สุวรรณทีพค่ะ
สุวรรณทีพ ชีพแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อยู่บ้านโนนใหญ่
ครับอยู่บ้านนนท์ครับ
อยู่นู่นนะคะก็ฟังกับเบิ่งในเฟซเบิ่งข่าวอยู่ค่ะ
ค่ะ
บ้านนอนใหญ่
อันนี้รอบที่ที่สองแล้วนะที่มาทำโรงพยาบาลสนาม
ราดหน้าหกสิบเก้า
เพื่อนๆจะตามมาอีกเยอะอยู่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ทำกับกงกับข้าวมา
ประสานมาก่อนก็ดีจะได้
ครับ
ไอ้นี่เนาะ
ค่ะพอดีตอนแรกกะให้มาถึงเที่ยงแต่พอดีไปเพลวัดนะค่ะออกมาบ่ทัน
<laughs>
ขอบคุณ
ก็คือเนาะเราจะได้ไม่ต้อง
บางทีถ้าทำ
ส่วนส่วนโรงพยาบาลทำทำมาให้คนไข้ด้วยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่ามี
ครัวที่นี่ไม่ได้ทำใช่ไหมครับไปทำครัวที่โรงพยาบาลเหรอครับ
เราก็จะได้ลดจำนวนลง
เราจะได้ลดจำนวนลง
ค่ะ
อ๋อ
ได้ได้ค่ะ
ถ้าถ้าประสานมาก่อน
อย่าง ให้ให้เขาก็เป็นทางเลือกอาจจะไม่กินข้าวเป็นราดหน้าอะไรอย่างนี้
ก็จะได้ลด จำนวนลง
ค่ะ
เราอาจจะไม่ไม่ไม่ทำเต็มที่นะแต่ว่าก็ก็ไม่ได้ลดลงเยอะหรอกแต่ว่า ทำทำเสริมกันนะ
ค่ะ
เนาะค่ะ
ค่ะตอนนี้มีแบบ
ขอบคุณขอบพระคุณค่ะ
ครับ
เลย
ผมครับยินดีครับ
วัตถุดิบอยู่ที่แบบปลูกที่บ้านบางทีพวกมะละกอมันสุกเต็มไปหมดแล้วค่ะตอนนี้มีแบบ ก็เดี๋ยวทำเป็นกล่องเป็นกล่องมาให้
ตำบักหุ่งเคียง
ตำบักหุ่งบ่คะ <laughs> อาได้อยู่ค่ะ
ได้ได้ครับได้ครับ
ตำบักหุ่งนี่สิเพิ่นมัก
บอกกับน้องว่าเดี๋ยวเฮ็ดผัดไทยพอดีน้องน้าเฮ็ดผัดไทยกองบินนะคะเดี๋ยวมื้อหน้าเราเฮ็ดผัดไทยมา
อ๋อ
ผัดไทยส้มตำจั่งซี้ก็ได้
กัน
ข้าวบอยแม่นบ่
ครับ
แม่น เป็นญาติกันนี่ล่ะค่ะค่ะ
ผัดไทย มันมักกินตำบักหุ่งบ่หุ่งขึ้นเลย
ครับผมครับผม
อ๋อค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณมาก
ครับผม
ให้มันมีหยังจี๊ดจ๊าดแหน่นะ
ค่ะ
ครับครับ ขอบคุณมากครับ
หันหลัง
ผมผม
ไป ให้เขาขึ้นฝั่งนี้ดิ
ไปเจอกันค่ะ ก็ดีใจมากเลยนะที่ทำกับข้าวมาให้
รู้สึกวันนี้
ดีใจนะแล้วแบบเขาก็แบบต้องการอ่ะเป็น เขาจะได้แบบว่า มีอาหารที่แตกต่างจากอาหารโรงพยาบาล
ครับ
คือด้วยแบบคนที่ป่วยโควิดอ่ะ
มีกำลังใจขึ้นนะทั้งเจ้าหน้าที่ด้วย
เออเจ้าหน้าที่ก็แบบดีใจมาก แล้วด้วยคนป่วยโควิดเขาบางคนเขาแบบไม่ได้ป่วยแบบนอนโซมอะไรอย่างเงี้ยไงมันเป็นโรงพยาบาลสนามก็อยากกินอาหารที่มีรสชาติอยากกินอาหารที่แตกต่างจากผู้ป่วยที่แบบอยู่ในโรงพยาบาลเนาะ รอบหน้าถ้าจะทำได้ทำพวกผัดไอ้นี่นะผัดพริกแกงใต้ใส่แบบพวกเครื่องเทศเยอะๆนะก็คือแบบต้านโควิดไง
โอ้โห จัดจัดเลยนะ โอเค
คาดว่านะ
โอเคครับ
สปาเกตตี้อย่างนี้ไหม
ได้เลยโอเควันนี้ก็ happy birthday พี่แคร์นะครับ
แค่บอกว่าแค่อยากได้แท็บเล็ตก็คือว่าเป็นของขวัญที่รวมกันซื้อให้
เพราะว่าพี่ใครเอาไว้เรียนออนไลน์
ใช่
โอเค เดี๋ยวไปบริจาคโลงศพต่อครับโอเคสวัสดีครับ
ล้างแค้นใหม่เลยล้างแค้นใหม่